บารดี้ดาพเจ้าช่วงความเป็นธรรมนักเตะทุบชาเลา่าตอนนี้สังกัดอยู่สโมสรต่างทีมี่ทีมในประเทศไทยทีสองก็พอถึงควาพร้อมของของตัวเองเนาะที่เขามาซอยที่ชาเล่อก็ดีใจร้ายที่มีโอกาสได้มาขับใส,ส่ศาสตรอีกครั้งนึงเนาะก็แน่นอนมันความภูมิใจของคนลาวคนหนึ่งที่ได้ขับใส,ส่ศาสตร์ขับใส่ประเทศเนาะแล้วก็มีโอกาสได้เขามาห่วงกับน้องๆแล้ออวก็โค้ชไมเคิไวส์แล้วก็สตาฟเนาะก็มีความดีใจแล้วก็ มีคนมุ่งมันเนาะแล้วก็ท้ามาคว่ำพร้อมพร้อมบอลล้างเพราะว่าเขามีการแข่งขันอยู่แล้วตลอดที่แล้วแล้วก็คว่ำต่อเนื่องกับมีมีอยู่แล้วเนาะสร้างนั่นคว่ำพร้อมนี่หายร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็พร้อมซีทรอยทีมชาเล่ย์เพื่อที่เขาหอบหอบต่อไปเนาะแล้วก็เก็บแต้มให้มันได้หลายที่สุดในในทุกๆนัดเนาะแล้วก็นัดทมิทเนาะที่เขาที่เจอเวียดนามอยู่ในอยู่ในบาทเนาะก็เชิญแฟนบอลหลายๆคนเข้ามาเมืองเนาะ จากคินแฟนบ้านเล่าไลายกว่า,าแฟนบ้านเป็นหน้าเนะ่าอยู่อยู่อยู่เล่าเขาเนะ่าอยู่รักสิบหกนะ่าเชื่อว่า,าทุกคนที่เขามาสปปร์ตหรือว่าเขามาเชียร์ผมเขาในในในเดินรักสิบหกในในวันที่เซาท์เอตนาะของของของวันที่เซาท์เอตเขาให้ทุกคนเขามาเชียร์ผมเขาเนาะนะแต่ก็ส่งกําลังใจให้ผมเขาด้วย